อย่ารีบขายนะครับ จะขายไม่ออกจากวันนี้ขายจะช้าแล้วก็จะขายมากขึ้นเลย เดี๋ยวผมจะเฉลย ถ้าคุณเป็น expert business คุณเป็นโค้ชคุณเป็นครู คุณมี interior designing คุณทำ flipping ทำอะไรก็ได้ที่มันเป็น premium ใช่ไหมฟังวิดีโอนี้เลย จากวันนี้อย่ารีบขาย ขายจะช้าแล้วจะขายมากขึ้น ผมจะให้คุณเทคนิคนะ เราเรียกว่า PRS เอาไปใช้เลยลูกค้าผมเอาไปใช้แล้วนะ เพิ่มยอดได้ 80 ล้านบาทภายใน 6 เดือน ถ้าคุณเป็นอุตสาหกรรมที่เป็น service ที่เป็นพรีเมียมใช้ได้เลยนะ ผมจะยกตัวอย่าง ผมถามคุณนิดนึงอ่ะคุณคิดว่าลูกค้าสนใจอะไรมากที่สุด ผมรอนะให้คุณตอบ ลูกค้าไม่สนใจคุณเลย ไม่สนใจ service คุณไม่สนใจ Product คุณเขาไม่สนใจเลยเขาสนใจอะไรครับเขาสนใจตัวเองเขาสนใจอะไรเรื่องตัวเอง ปัญหาเขาแล้วก็ผลลัพธ์เขาคุณแก้ปัญหาเขาได้คุณให้เขาผลลัพธ์ได้ไหมแค่นี้ถ้าคุณตอบจากตรงนี้ได้ใช่ไหม ลูกค้าจะสนใจคุณ ผมจะยกตัวอย่างนะ คุณเคยเป็นไหมเคยไปหาหมอไหมเฮ้ยหมอเป็นยังไงวันนี้เรามาทักทาย ไม่ใช่ไหมคุณไปหาหมอ บอกว่าคุณปวดหัว เพราะว่าคุณมีปัญหาถึงคุณไปหาหมอแล้วขอยาเพื่อเอาแก้ปวดหัวนี้ใช่ไหมคุณจะไปหาหมอไหมเฮ้ยหมอเฮ้ยวันนี้เรามีอารมณ์มาทักทายไม่ ยกตัวอย่างอีกหนึ่งนะ ถ้าหมอมาหาคุณเลยอ่ะเฮ้ยฉีดยาเลยไหมคุณจะบอกว่าทำไมต้องฉีดอ่ะไม่รู้เลยว่าเราไม่มีอะไรไม่มีปัญหา get ภาพไหมไอ้ฉีดยาเนี่ยมันเป็นเหมือน solution มันเป็นเหมือน service เราเป็นเหมือน product เราเป็นอะไรที่เราให้ลูกค้าอย่าเริ่มจากตรงนี้ หลายคนที่ผมเห็นใช่ไหมจะเริ่มจากตรงนี้ โอ้ย เราทำให้คุณนะ ได้มีบ้านสวยมาก interior ได้มากเลย ขายโซฟาให้ขายความรู้ให้ไม่มีใครสนใจ จากวันนี้flip เลยนะ ใช้ PRS คือว่าเวลาคุณจะเสนอใครอะฟังนิดนึง ปัญหาเขาคืออะไร แล้วดูสิว่าคุณอะแก้ปัญหาเขาได้ไหม ถ้าคุณแก้ปัญหาเขาได้โอเค สุดยอดลูกค้ากลุ่มถูกเลย ถ้าคุณแก้ปัญหาเขาไม่ได้ คุณให้เขาไปหาคนอื่นแนะนำไปเลย คุณก็เกมคอมด้านอื่นถูกไหมสองคุณดูเลยว่าคุณให้ผลลัพธ์เขาได้ไหมถ้าคุณให้ผลลัพธ์เขาได้ แก้ปัญหาเขาได้ คุณคิดว่าเขาจะไปหาคนอื่นทำไม เขาต้องหาคุณแหละใช่ไหมเลยจากวันนี้คุณใช้ PRS Problem Result Solution เทคนิคเนี่ยผมจะลงลึกมากเลยในโปรแกรมผมให้คุณดูว่าดึงดูดกลุ่มลูกค้าพรีเมียมยังไง ถ้าวันนี้คุณยิง ad กลุ่มลูกค้าผิด หรือว่ายิง ad แล้วค่าใช้จ่ายมันสูงมากเนี่ยจุดนี้เลย แก้ตรงนี้เลย เวลาคุณแนะนำตัวเองไม่ได้อะในตลาดอะแนะนำไม่ใช่พรีเมียมอะมันแก้ยากนะเป็นพรีเมียม ตรงนี้เลย PRS จะแก้จุดนั้นด้วย เห็นภาพไหมถ้าคุณอยากจะเพิ่มราคาจุดนี้เลยจะทำให้คุณดูว่าเฮ้ยมันพรีเมียมจริง ปัญหาก็แก้ได้ผลลัพธ์ก็ให้ได้ เราเพิ่มราคาได้เห็นภาพไหมเลยจากวันนี้ถ้าคุณกลัวว่าเฮ้ยเราไม่รู้จะเพิ่มราคายังไง ดึงดูดกลุ่มลูกค้าพรีเมียมยังไง ลูกค้าทักเข้ามากลุ่มผิดหมดเลย ทักมาในแชทแล้วเงียบหายไปจุดนี้เลย PRS อ่ะมันผิดอยู่ อยากแก้ไหมทักเข้ามาเลย ผมมีอบรม ใช่เรามีอบรมดึงดูดกลุ่มลูกค้าพรีเมียม ถ้าคุณขายอะไรก็ได้เป็น service 20,000 บาทขึ้นไป เป็น coaching ก็ดี เป็นอสังหาก็ดี ขายความรู้ ขายความปรึกษา เป็น interior เป็นซอฟต์แวร์ เป็น custom software ก็ได้ เราช่วยได้หมด ลูกค้าผมมี 20 อุตสาหกรรมเลยครับ อยู่บน YouTube หมดคุณไปดูเลย แต่ละคนมาฝึกมาได้ผลลัพธ์ 80 ล้านบาทภายใน 6 เดือน ไปฟัง story เขาเลยครับ เลยจากวันนี้อย่ารีบขายนะครับ ชะลอนิดหนึ่ง ฟังว่า เฮ้ย เราแก้ปัญหาลูกค้านี้ได้ไหม ผลลัพธ์ให้ได้ไหม เวลาเราทำแบบนี้ลูกค้าจะบอกว่า เฮ้ย เออว่า ไม่มีใครแก้ปัญหาเราได้ ให้ผลลัพธ์เราได้ นอกจากคุณ แบบนี้คุณจะหนึ่งเดียวเลย ไม่มีใครจะมาเปรียบเทียบคุณ เห็นภาพไหมตรงนี้ เวลาคุณยิง ad วันนี้ลองสิ ลองนำด้วยปัญหา ลองนำด้วยผลลัพธ์สิ แล้วคุณดูสิกลุ่มลูกค้าที่จะมาหาคุณน่ะ จะมาแบบตรงเป้าเลยคำพูดจะใช้ยังไงใน problem คำพูดจะใช้ยังไงใน result คำพูดจะใช้ยังไงใน ad คำพูดจะใช้ใน content ยังไงคำพูดจะใช้เวลาปิดยอดยังไง เราฝึกอบรมลึกมากเลย แต่ละอุตสาหกรรมใช้คำพูดไม่เหมือนกัน มุมมองไม่เหมือนกัน ถ้าคุณสนใจด้านนี้อยากจะรู้ด้านนี้ใช่ไหมก็ทักเข้ามา มาคุยกันผ่านไลน์ก็ได้ มาดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมีอีเวนต์นะ เร็วๆนี้ก็ทักเข้ามา แล้วถ้าต้องการหนังสือผมไปฝึกอ่านก่อนก็ได้ ก็ทักเข้ามา ทักเข้ามาในไลน์เลยนะครับ วิดีโอนี้เอาไปแชร์กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องทีม แล้วให้เขาเห็นภาพนี้เลย PRS คุณดูสิ เอาไปฝึกนะ ยอดจะพุ่งแน่นอน อันนี้ลูกค้าผมจาก 20 อุตสาหกรรมแล้วทำมาแล้ว ไม่ใช่จาก 1 ประเทศ ไม่ใช่จาก 2 จาก 19 ประเทศเลยนะครับ เมืองไทยเป็นประเทศที่ 19 อันนี้ผมพูดได้เต็มใจ เราทำมาแล้ว เพราะเดิมทีผมอยู่ใน IT ปิดการขายไม่เป็นใช้เทคนิคนี่แหละ ผมปิดมาได้ 40 ล้านบาทให้คนอื่นนะ ภายใน 18 เดือน ผมกินค่าคอมตอนนั้นเราทำงานประจำด้วย เราไปแข่งแชมป์คนไทยคนแรกชนะแชมป์โลกระดับโลกเลยนะ แข่งกัน 6,500 คนจาก 151 ประเทศ ผมมาที่ 1 ใช้เทคนิคอะไรครับ PRS แล้วตอนนี้ผมก็มีกิจการผม แล้วสอนเจ้าของธุรกิจเยอะจาก 20 อุตสาหกรรมเลย คุณก็ทำได้ เลยจากวันนี้อย่ารีบขาย take your time ขายช้าๆและจะขายได้มากขึ้น แก้ปัญหาเขาให้ผลลัพธ์เขา ตัวคุณเป็น solution product คุณเป็น solution service คุณเป็น solution แล้วเขาจะบอกว่า เฮ้ย ช่วยเราได้ไหม แล้วเขาจะทักมาหาคุณ ถ้าคุณสนใจด้านนี้อยากลงละเอียดก็ทักเข้ามาในไลน์ได้ครับ ผมชื่อ DevSethi ครับสวัสดีครับ